ครับเข้าแล้ว อ่าขนาดรังสีเสรีชัยเขายังบอกว่าขอเวลาสักสามนาที จะมีเวลาให้พี่ตรงไหน แต่ว่าคณะกรรมการจัดการแข่งขันบอกว่าห้านาที ยังดีกว่ารังสีที่ร้องขอเวลาสักสามนาที ขับเข้า เทียบทุนแล้ว ร่องน้ำแดงเทพสิริหงษ์ทองแปดเก้า
จ้า
เรือดีจากวัดบ้านดงบัง ตำบลหนองบอกอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีฝั่งวารินทางนี้
ครับ
ร่องน้ำน้ำเงินหงแก้ว กระดิ่งทอง หงแก้วกระดิ่งทอง เรือจากวัดบ้านหนองขอนตำบลหนองขอนอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ร่องน้ำน้ำเงินฝั่งเมืองทางโน้น นิ่งแล้ว
เสียงปืนดังปุ้งเรือก็พุ่งลอยออกไปแล้ว
เอาละครับไอ้คู่นี้บอกกันเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนในเมื่อหงทองเจอหงแก้วหงแก้วเจอหงทองล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงทีมงานเทพเทพศิริหงทองแปดเก้าเจอทีมงานหงแก้วกระดิ่งทองดีๆนะครับไม่ธรรมดาไอ้ว่าคู่นี้ไอ้คู่นี้นะครับออกกันตายแน่นอนออกกันตายแล้วเพราะว่าศักดิ์ศรีในดีกรีและมันค้ำคอกันอยู่ดูซิว่าหงทองจะสามารถทำอะไรหงแก้วได้หรือไม่ได้
เอาเลยผมด้วยกันทั้งคู่นะครับล่องน้ำนะล่องน้ำแดงในนามเทพสิริหงส์ทองแปดเก้าล่องน้ำน้ำเงินหงแก้วกระดิ่งทองไล่ขับไล่เชี่ยวไล่ขับไล่เชี่ยวกันมาแล้วไอ้คู่นี้ไอ้คู่นี้ไม่ยอมกันแต่ว่าเหลือดีเทพสิริหงส์ทองแปดเก้าไล่ตามมาหงแก้วกระดิ่งทองบินหนีแล้วจ้า
เอาละครับบินหนีได้หนีไปดูซิว่าหงแก้วกระดิ่งทองหงแก้วกระดิ่งทองบอกว่าเริ่มไล่บี้มาว่าแล้วสิริหงทองสิริหงทองกับหงแก้วว่าแล้ววันนี้บอกว่ามันป่าชันอาถรรพ์ชนดักในเที่ยวนี้แต่ดูไปดูมาล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงในนามของหงแก้วว่าล่องน้ำแดงขออภัยครับในนามของหงหงทองแปดเก้ามาเจอเรือดีล่องน้ำเงินในนามหงแก้วกระดิ่งทองวันนี้ใครเป็นใครแต่ดูไปดูมาล่องน้ำเงินหงแก้วกระดิ่งทองบินโชว์มาก่อนแล้วจ้า
เอาละครับบินได้บินไปทั้งคู่ขามีปีกดูสิว่าหงทองหงแก้วจะสามารถแซงแซงหนีหงแก้วได้ไหมตอนนี้หงแก้วไล่เรื่อยแล้วเอาละหงแก้วกันแล้วหงแก้วหงทองแก้วกันแล้วกันแล้วเอาเลยตุ้มหงตุ้มปลาดูหงปลาดูหงแก้วดูดูหงแก้วดูหงแก้ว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 หนีหนีได้หงแก้วหงแก้วหงแก้วดีนะ ใช่ใช่สองคนเรือครับสองบินครับหกเรือครับสองบินครับ นำเรือเข้าเส้นชัยกรรมการไม่ชักช้า ขออนุญาตตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำน้ำเงิน หงแก้วกระดิ่งทองเรือจากวัดบ้านหนองขอนเป็นเรือชนะพระพี่น้อง